ให้แม่งหมดกูเอาแม่งจริง
เอาไม่เอาไม่เอามาเชสนับดีกว่า
กูเอาแม่งจริง ไหวโถมันก็ตีกันเองใช่ดิโง่พวกเนี้ย
ไหวแน่นะ
นายกใครอธิบาย
เอายังอ่ะเอายังอ่ะ
มาดีมา
โอ้นายกท้าด้วย
อุ้ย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 
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
อืมสักที
เล่นเลยเต็มที่เต็มที่เต็มที่
คน
เต็มที่เต็มที่
เต็มที่
แขนใครเนี่ยเล่นเลยเต็มที่เดี๋ยวแขนใครเล่นเล่นเลยเต็มที่เลย
อุ้ยสัตว์ขี้ไอ้เหี้ยไหวปะล่ะ ไหวโถมันตีกันเองใช่ดิโง่พวกเนี้ย ไปรวมให้หน่อยดิมีแค่นี้เหรอของเราอ่ะมีอีกปะ
มาเรียกเลย
กำลังกลับมากำลังกลับมาเออทุกคนกลับมาดิ
กูเห็นจะมีสักโตเลย
โล่งเลย
เหี้ย
เนี่ยคันหน้าเนี่ยคันหน้าเลยคันหน้าเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คันหน้าเลยเนี่ย ไอ้มันลงแล้ว
อ้าว
บอกว่าไปเรียกเพื่อนมึงมา
ไอ้เพื่อนมันฟาร์มอยู่คนนึงเอาดิ
ฮัลโหลวัยรุ่น
หนีละหนึ่ง
เออฟาร์มอยู่หนึ่งคนไปดิใครแบบหิวอ่ะ
เอาดิเอามาดิเอามาดิ เฮียไม่ได้สวน ไม่ได้สวน
บึ้มบัมซัมเบ้ บึ้มบัมซัม
เอ้ยไอ้เฮียเราไปไม่ได้สวนเลยใครวะไอ้เฮีย
นิสัยส่วนตัวนิสัยส่วนตัวนี่ นี่
เย็ดเอาอ่ะมือมีดว่ะมือมีดว่ะ
โดนลงบ้านเลย
เฮ้ย
ไปแรกหนุ่มไปแรกหนุ่มเจอกัน
ดัก ดัก
เอาไงเอายังไง
เอาไงดีวะ
จอดจอดขวางหน้าแม่งเลยจอดขวางหน้าแม่งเลยเอาปะ
เทคนิคก่อนดีกว่า
เฮียขวางหน้าบ้านเหรอ
ขวางหน้าบ้านแล้วยืนบนรถยืนบนรถเมล์ยืนบนรถเมล์
เอ อเดี๋ยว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  รอได้มีเวลาเหลือเยอะอยู่เหลือครึ่งชั่วโมงไอ้เหี้ยเทคนิครอก่อนละกัน
ที่สวยนิกกี้มึงบัฟมานะนิกกี้มึงต้องบัฟนะเพชรอัญมณีมรกตของกู
ดักหน้าบ้านเลย
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย สายตาคิดว่ามันทะลุใช่ไหม มันจอด
ชนแล้วป้ายปิวไง
เฮ้ยมีมีพวกอยู่ในบ้านมีพวกอยู่ในบ้านเห็นปะ
อยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านปิดทางเลยปิดทางเลย
เจ็ดปิดเลยจอดปิดเลยจอดปิดเลย เออมาดิ
มาดิรออะไรอ่ะ
รออะไรมาดิ
A few moments later.
เฮ้ยมันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้วเอาดิเอาดิเอาดิ
เอ้ยกูหน่อยกูด้วยกูด้วย
ชนชนชน
กูด้วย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 
สนับเจอสนับ
สวยโง่ตีกันเองประธาน สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด แปดเว้ยแปดเว้ย ไหวเปล่าไหวเปล่าลงมาดิเอ้ยประธาน ประธานไม่ไม่ไหวว่ะ
ไม้ไม้
ว้าอ้าเฮียทีเดียว
ขมับอะไรวะ
หมดยังวะหมดยังวะ ชุบแป๊บเดียวชุบแป๊บเดียว ไหว
ขอบูดิ ไอ้เหี้ยโอ้ยเอาทำไมเขาจะรู้ว่าเฮ้ย
มาเลยเฮีย
เฮ้ยมาตัดดีมาตัดดีมาตัดดีเออ
ตายไปดิ ตายไปดิ
ไอ้ดีเหลือเดียวไอ้ดีเหลือเดียว
ตายไปดิ เอาเลยเอาเลยกลัวตัวเองไอ้เฮีย มาดิ มึงไหวกับกูเหรอฮะ กูเองกูเองมึงตึงเหรอมึงตึงเหรอ
เอาพี่ชิบหายแล้วพี่ชุบพิษชุบพิษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยชุบพิษ
ไอสัตว์เอ้ย ไอเหี้ย ไหวไหวไอเหี้ยนี่มันยาเยอะว่ะไอสัตว์ ไหวไหวยาเยอะยาเยอะ เฮ้ยจะต่อยกันเอง แตก ตัวเดียวตัวเดียวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ยาเยอะเหรอมึงมาดิไอ้สัตว์แตก หมดหมดหมด เฮ้ยเหี้ยเอ้ยโคตรมันน่ะไอ้สัตว์
อยากโดนแบบ สูตรสีน้ำเงินอยากกลายเป็นสีแดงว่ะแบบเลือดอาบตัว
เอาเว้ย เราจะลบนะ
มาดิสัตว์กูให้หมดรถบัสเลยมานอกรถบัสออกมาไอ้สัตว์มา
มันเก่งไอ้ที่
มาดิ
มึงก็ออกไปก่อนดิมึงก็ออกไปก่อนดิเร็ว
ไอ้เฮียอะไรอ่ะกราบกูไปละไอ้สัตว์
มึงก็ออก
ลากเหนียวกูไปละไอ้เฮียไปขึ้นด้วยปะ
ก็ออกเดียวเร็วไอ้สัตว์รอ
อ่าขึ้นมาที่ถูกแล้วมึงขึ้นมาดิมึงขึ้นมาดิ
เอามาดิสัตว์ก็มาดิกูไปด้วยดิ
อ้าว มึงขึ้นมาดิเออขึ้นมาขึ้นมา
เออขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขับรถเองลงลงกูเอาไม่จริง มาดิสัตว์
แล้วกูก็เอา
ไอ้เหี้ย
ปากอย่างดี
เฮ้ยเหี้ย
มาเลยสัตว์
เฮ้ยเหี้ยแม่งมาว่ะ
มาไอ้สัตว์มา
เอาแม่งดิ
ไม้กระจอกมา
ลงมาดิเหี้ยขับอยู่นั่นแหละลงมาดิ
เฮียกูจอดรถ สัตว์มาดิเฮีย
มึงจอดเสร็จแล้วมึงก็มานี่ กูเองไอ้เฮียเนี่ยมาดิปากดีอ่ะมึงอ่ะ ไปก่อนเลยมึงไอสัตว์
ส่งผมหน่อยส่งผมหน่อย
ทีละคนทีละคนจะยิงทีละคน
ไอ้ที่นี่มันมีดเฮ้ยปล่อยกูดิมีดอ่ะ แตกไปดิเฮีย ปล่อยกูเฮียไอหัวเนี่ยแตก ตัวเดียว เอาแม่งไอ้เฮีย เจ๋งเหรอ ขอเยอะกว่านี้ได้ปะวะไอ้เฮียกระจอกเกินแค่เนี้ยมึงจะอีกกี่รอบมึงก็เหมือนเดิมเว้ยจำใส่หัวกะโหลกเอาไว้
อ้าวตายแล้วเหรอโอ้โห
กูเอาแม่งก่อนเลยเฮียปากดีอ่ะเงียบกิ๊บเลยเฮีย
ตายแล้วเหรอ
รู้แหละว่าเก่งแต่ก็ใจเย็นๆหน่อยไปรู้
รู้แหละรู้แหละว่าหิวตีนแล้วอยากแพ้เออใจเย็น
กูเจ็บแล้วกูเก็บไว้ในใจ
ได้แค่เก็บไว้ในใจ
ไอ้เหี้ยลุกลุกขึ้นมาแล้วคำคมบาดใจว่ะไอ้เหี้ย กูอยากชอบเลย
ได้แค่เก็บไว้ในใจแต่มึงอ่ะ
กูเจ็บแต่กูเก็บไว้ในใจ
อะไรอ่ะ เขารั่วหรือเปล่า
เรื่องกระเป๋าไอ้หนุ่ม
พอไหมล่ะ
ได้นะรอเสมอไอ้หนุ่ม อยากแพ้มาเลยอยากแพ้ได้มา
เริ่มยิดแล้วเริ่มยิดแล้วไม่ไหวหรอก แต่มันกล้าเล่นนะเว้ย
มันไม่มีใครชนะและแพ้ตลอดไปหรอกไอ้ฟัดมาดิ
อันนี้บ้าอันนี้บ้าปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยแต่มันไม่แต่มันใจนะเว้ยมันกล้าเล่นนะมึงดูดิคนมันน้อยมันกล้าบอก
ก็ถือว่ายอมรับ
สนุกเออมันใจมันได้
มึงบ้าอะไรมึงบ้าอะไร
ใจมันได้แต่มันบ้าไปหน่อยไอ้เหี้ย
ไอ้ที่รออยู่มึงใส่รถก็โง่อยู่เลยโอ้ยเหี้ย
ไอ้ร้องกูบ้าแล้วเดี๋ยวกูเคกับสัตว์
ไอ้เหี้ย อุ้ย เด็กวิไลเราปะเนี่ยใช่ดิใช่ไหมหัวเขียวๆเงี้ย สวัสดีครับ สวัสดีสุดสวย ใช่ปะวะ
ไม่ใช่ครับ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับจะเบียดคนละครับ
วิไลไหนเนี่ยเราอ่ะ คุณอยู่วิไลไหน
ค่ะ
คุณมีเหรอโรงเรียนชมพูอ่ะเอาดีๆคุณลุกมาคุยกับผมได้ไหมคุณอย่านั่งอย่างนั้นเลยมันไม่ดีอะดิผมเห็นหมดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ใช่ดิผมจำได้หน้าอย่างเงี้ย
ไม่ไม่คนละคน
คนเดียวกันผมจำได้หัวเขียวๆริมๆอย่างเงี้ย
ผิดคนแล้ว
แล้วคุณชื่ออะไร
อันนี้ไม่ใช่ฮะ
คุณชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรค่ะ
ไบร์ท
ใช่ใช่
สว่างอะเหรอ
ใช่ใช่
อื้อหือสว่างแต่เล่นอย่างนี้ผมก็ไม่เอาไม่โอเค คุณเล่นขี้มูกได้ไหมอ่ะคุณโตแล้วนะ อันนี้มานั่งทำอะไรคนเดียวครับเนี่ย
รอแฟนรอแฟน
ติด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 มาเลยมาเลย เลยไม่ได้เฮีย
ไอซิ่งไอซิ่งขาดอะไรซิ่งถ้าจะตีของปีจะตีอะไรตีเอาเหรียญเนาะ
ไม่ไม่ผมผมให้ผมให้มันตีก่อน ถ้ามันตีแตกมันจะได้เหรียญไหมผมอะ นิกกี้ตีอยู่เนี่ย
ตีหลังตีข้างหลัง
ประเด็นนึง
กูตียี่สิบเอ็ดทีแล้วนะไอ้เหี้ย
เอ้ากูตีไม้เบสติดเฉยเลย
ซิกบีของแดงต้องส่งกัน
มาแล้วมั้งน่ะ มาแล้วไอ้เหี้ย มันมาแล้วมันมาแล้ว
เอาดิไม้เล่นกับไม้ดิ
แตกไปดิเฮีย แตกไปดิเฮีย เกี่ยวดิเกี่ยวดิ แตกไปดิโง่ เอาดิเอาดิเอาดิ เฮียอะไร เฮียอะไร
ไปไปไปขอ
เอาดิเอาดิเอาดิ ตัวเดียวตัวเดียว สวย